มันมีเครื่องนวดนำจ้ะนี่ มีเครื่องนวดนำจ้ะ 10 นาที
ตอกเส้นยาย บ่แม่นนวด
โอ้ย โอ้ย ตอกเส้นว่าซั่นว่า ตอกเส้นค่ะ ตอกเส้น อันแก้คาวก่อนนะคะ ติ
จ้า
อุ้ย ตอกเส้นบ่
ถ้าบ่ลองบ่ฮู้
ลองบ่นี่ เดี๋ยวจะให้เพิ่นลองอยู่ เดี๋ยวจะให้เพิ่นลอง ตอกเส้นจ้า เดี๋ยวจะให้ฝรั่งมาลองตอกเส้นนี่จ้า
เอิ้นมาทางพี่ให้แหน่
10 ยูโรจ้า จ้า นี่จ้า เพิ่นตอกเส้นจ้า ซุ่ม อันก็ยังว่าทั้งโปรโมททั้งประเดิมก็ยังว่า <laughs> นี่จ้า เพิ่นมาตอกอันเส้น ซุ้มอีหยังล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่จ้า อันนี้เบอร์ซุ้มเพิ่นนะค่ะ 60 กับ 61 บ่ 60 กับ 61 เด้เนาะ 60 กับ 61 จ้า จ้า นี่จ้า ซุ้มเพิ่นจ้า เพิ่นขายเครื่องประดับนำจ้า นี่จ้า
เชิญเลยนะ เชิญเลยนะ ถ้าเผื่อถูกใจสอบถามได้
เดี๋ยวจะเพิ่นขายเครื่องประดับนำ
ส่งก็ได้จ้า
จ้า สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยค่ะเด้อ นี่ค่ะ
ยูโร ตุ้มหูสองข้างนะคะ
คุณน่ะ
บ่ได้ขายข้างเดียว 19 ยูโร
ค่ะ ข้างเดียวก็ขายค่ะ ข้างเดียว 20 จ้า สนใจเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
ข้างเดียว 10
นี่จ้ะ เครื่องประดับงามๆ จ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ดีค่ะ
งานใหญ่ค่ะ ค่ะ
นี่จ้ะ
เยอรมนี
นี่ค่ะ กันเองค่ะ สวยเด้อค่ะเด้อ เสื้อผ้าก็งามค่ะเนี่ย เป็นไลฟ์สดนำจ้ะ
แต่ว่าเขาขายของบ่ได้ เขาเลย อ๋อ ส่งมาให้ฉันขาย
โอเคค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะ
ขายทุก
มาจากอีหยังเกาะ
เชียงใหม่ เชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่จ้ะ นี่จ้ะ ภาพวาดจ้ะ
199 ทุกภาพ
ภาพละ 199 ทุกภาพเลยนะจ้ะ
แต่ว่าอันนี้สามอันนี้ก็ 199
ภาพน้อยสามอัน 199 เด้อค่ะเด้อ
ใหญ่หน่อย
คุณน่ะ ภาพใหญ่เพิ่นก็งามค่ะ จ้ะ มันกำลังปูวางจ้ะ เอฟซีคนใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งนะคะ มาเบิ่งมาชมได้จ้ะ
จ้า ราคาต่อรอง
มาอุดหนุนได้จ้ะ แล้วก็มาต่อราคาเพิ่นได้จ้ะ แม่ค้าใจดีจ้ะ
ใจดีเลย
ค่ะ โอ้ อันนี้รูปช้างรูปปลาจ้ะ งามๆ โอเคค่ะ สนใจก็เข้ามาชม มารับชม มาซื้อมาหากันได้เด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะให้ฝรั่งไอ้ตอกเส้นจ้ะ ให้ฝรั่งตอกเส้น <laughs> ปวดหลัง ให้มันตอกเส้นให้จ้ะ โอเค เดี๋ยวของวางไว้เลยนะ ของวางเลย เดี๋ยวฝรั่งตอกเส้นนะ วันนี้ตอกเส้น
Einfach rüber, genau.
เนี่ย คอ ลงก่อน คอลงไป
Genau.
คอลงข้างล่าง
Der Po und Rückenbereich werden dann verarbeitet.
แม่นจ้ะ เจ็บตลอดจ้ะ
นั่นล่ะ ต้องให้เราไปตอก อยู่ไสคะนี่
มาจากแฟรงก์เฟิร์ตพุ้น
เอานี่ก็มาจากแฟรงก์เฟิร์ต
ติ มันบ้านอยู่ใกล้กันบ่เฮาซั่นนะ
Da, da, genau. Oh ja. Angenehm, ne?
ถ่ายคลิป
จ้าเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
ยังไปเฮ็ด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสาธุ
จ้ะตอกหลัง ตอกหลังอะจ้ะ
โอ้น้ำพระอาจารย์ซีไป
เออนี่จ้ะนี่จ้ะเอ็นเบอร์โทรเพิ่นก็มีเด้อค่ะ ปวดเมืองไม้กงไม่เกณฑ์ประเทศไห้หายเด้อจ้ะ
หายเลย
เส้นองค์เส้นจนเส้นกระดูกทับเส้นอิหยังเกาะสะบักสะบองจมจอดอกเส้นเพื่อสุขภาพมาเด้อค่ะเด้อเบอร์โทรก็มีจ้ะนี่จ้ะสนใจติดต่อได้เด้อค่ะ
เราพร้อมเราพร้อมให้บริการ
เสียงรถเด้อค่ะสิดังแน่สิดังแน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อศิษย์พระอาจารย์เด้อค่ะเด้อยังเกาะสีไพรเด้อค่ะเด้อไปก็อ่านหนังสือภาษาไทยคล่องๆ <laughs> ทองไทยมาซัดเอ้าซื้อร้านคือจังซื้อร้านหมู่ข่อยเลยหมู่ข่อยก็อ๋อหมู่ข่อยซื้อทองพานนี่ว่ะหมู่ข่อยซื้อทองพาน ทองพานไทยมาซัด
Keine Chance.
45
มันจัดกระดูกให้จ้ะเฮ็ดเส้นเฮ็ดหยังอะจ้ะ
ต้องดัด
อ้าว komm hinsetzen bitte.
เชิญค่ะ
Ja.
ตรงเนี้ยค่ะบอกตรงเนี้ยมานานแล้วเออพี่ลองทำจริงๆเขาอยากจะหาหมอแบบดึงเนี่ยคึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้เขามีปัญหา
10 นาทีหรือยังไง
มีร่างมีกี่นาที
แล้วแต่แล้วแต่
30
30ได้
30 30
อืม
แบบแกมีปัญหา
ได้ไหม
ค่ะ
ที่ไม่พอใช่ไหม
คือแต่มันก็นวดให้เขาแหละนวดแต่ว่านวดแล้วมันก็จะหายไปก็จะดีขึ้นนวดแล้วก็จะดีขึ้นแต่มันไม่หาย
Wenn muss sie Zeit für sich nehmen, ne? Weil wenn die alle Muskeln verspannen, die Faszien alle zugeklebt, egal wie viel Geld man hat, man muss alle ausgeben für Gesundheit.
Ja.
Aber bitte nicht operieren.
ถ้ายิ่งไม่บอกรัก
Kann man noch machbar. Zu fest.
นัวนัวแป๊ะค่ะ
Zu fest. Zu fest.
Zum Papier.
Viel zu fest.
Da, ja, da, alles fest.
Nee.
ยาหมอง
Da. Kannst du drücken, drücken, wie du willst.
So.
Alles fest.
10 Minuten oder 30 Minuten?
Wenn irgendwann Verlauf den Tag, wenn sie Zeit hat, kommt nochmal. Na?
Okay.
Okay.
Kein Problem.
นี่จ้ะเขาเริ่มจัดของเต็มซุ้มหมดแล้วค่ะเด้อนี่จ้ะเริ่มจัดกันละจ้ะ180ซุ้มมาจ้ะใหญ่จ้ะใหญ่ใหญ่จ้ะ นี่จ้ะ ควันย่างไก่ย่างไส้กรอก เริ่มควันขึ้นแล้วจ้ะ เริ่มหอมแล้วจ้ะ
หอมหอม
หอมหอม ฝรั่งหิวข้าวแล้วจ้ะ
<laughs>
ร้านนู้น ร้านนู้น ร้านนู้น
ร้านนู้น ร้านนู้น ร้านนู้น
ฝรั่งหอม ฝรั่งหิวข้าวแล้วจ้ะ เดี๋ยวให้เขาย่างเสร็จก่อน เขาไปซื้อ เขาไปกิน
ให้เขาเปิดก่อน
อ่ะ ให้เขาเปิดก่อน โอ้ย หอม ควันขึ้นแล้วจ้ะ หอมหอม ฝรั่งหิวข้าว หอมหอม ฝรั่งหิวข้าว เริ่มซื้อของอ่ะจ้ะ ซื้อของเต็มไม้เต็มมือเลย ทั้งพริกแกง ทั้งแป้ง ทั้งยาสีฟัน ทั้งยาดม ยาหม่อง <laughs> ซื้อเพียบเลย ฝรั่งนวดแล้วสบายไหม
สบายสบาย
สบายสบาย นวดแล้วสันว่า นวดแล้วสบายสบาย ว่าสันว่า อาจ้ะ รถก็แล่น รถก็แล่นเข้าแล่นออกหลายเด้อค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าเอาของมาส่งอ่ะ ตามซุ้มๆ ต่างๆ อ่ะจ้ะ นี่จ้ะ เริ่มแล้วจ้ะ เริ่มแล้วจ้ะ เริ่มใกล้สิเปิดแล้วจ้ะ เริ่มวางของกันเต็มแผงละ คนก็เริ่มสิเอารถออกจากหม่องขายของละจ้ะ คนก็เริ่มมากันละจ้ะ นั่นจ้ะ มาเด้อค่ะ มาเที่ยวมาชมกันเด้อค่ะ อันใหญ่กว้างจ้ะ มีเป็นร้อยๆ เต็นท์เลย 100 กว่าเต็นท์เลยค่ะ จ้า เป็นร้อยกว่าเต็นท์ละจ้ะ ตั้งแต่พู้นน่ะ ซุ้มแรก ซุ้มแรกต้องไปฟังข้างหลังพุ้นก็มีจ้ะ มีทั้งเบิด มีทั้งเบิด ทั้งวีก็มีจ้ะ นี่จ้ะ แม่นเบิดจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ แนวกินบ้านเฮาเพียบเลยจ้ะ ไปจ้ะ สิพาไปเบิ่งซุ้มของคนงามจ้ะ มันจะซ่าจ้ะ เอารถมาแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ซุ้มของคนงามจ้ะ เบิ่งจ้ะ มันขายหยังจ้ะ สวัสดีจ้า โอ้ แม่ค้ามางาม บ่ายก็งาม
กิ่งเดียว ถุงมือก็มีกิ่งเดียว อีกกิ่งหนึ่งบ่ได้
โอ้ย กิ่ง แล้วเพิ่นแต่งตัวน่าฮักน่าฮักจ้ะ เพิ่นขายอันแนวกินจากขนมจีนเบิ่งจ้ะ เบิ่ง
ค่ะ แล้วก็อีหยังก็ อันนี้อีหยังก็อันลาบเป็ด
อีหยังจ้ะ ขอ ป๊าด เป็นตากินบ่ค่ะ เอฟซีจ๋า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ลาบเป็ดอุดรเด้อค่ะเด้อ อันนี้หยังค่ะ
อันนี้ซี่โครงเป็ด
โอ้ ซี่โครงเป็ด ป๊าด เป็นตาแซ่บแต่กับข้าวเหนียวแม่จ้า ปลาแดกปลาร้าสับจ้ำ
จ้ะ แม่น แม่นจ้ะ อันนั้นก็สิกินบ่แบบอีหยังตำบักหุ่ง
ตำบักกอกก็มีนะค่ะ อันนี้อิหยัง ขออนุญาตเปิดนะคะ เอา โอ้ย อันนี้อาหารว่างนะคะเด้อ
อันนี้อาหารว่างค่ะ อันนี้อาหารว่าง เฮ้ย อันนี้อาหารว่างค่ะ ว่างจริงๆ
อาหารว่างค่ะ ว่างอีหลีค่ะ
ว่างแบบเกลี้ยงตับเลยค่ะ
เบิ่งนะคะเด้อ อันเพิ่นอยู่ซุ้มที่ 30 แล้วจ้า
ค่ะ ขอบคุณ
ซุ้ม 30 แล้วจ้า แม่ค้าก็น่ารักนะจ้า อันแวะมาชมได้เด้อจ้า เพิ่นมีซุปหน่อไม้ก็มีเด้อค่ะ น้ำตก ลาบหมู ส้มตำ โอ้ย เป็นตาแซ่บเลยจ้า คุณน่ะ
แซ่บอยู่ได้รูปมันเป็นตาแซ่บอยู่ แต่ว่ามาซิมันจะแซ่บบ่แซ่บ
อ้า แซ่บสิ เบิ่งแม่ค้าแต่งตัวก็แซ่บแล้วเอ้ย
นะคะ แม่ค้าแต่งตัวโลดค่ะ
แม่นจ้า
เข้มบ่ได้ เข้ม สมบ่
ปิดเลยจ้ะ ปิดเลย เห็นไหมเห็นบอกเพื่อนเรียกส้มเลยว่าสวยมาก แม่นจ้ะสวยจริง สลัดนู่นกับมีกระติกเขามีพระโตกมีโอ้ยมีเบิดแล้วจ้ะกระดงกระดง โอ้ยมีเบิดแล้วจ้ะเด้อ สนใจเรียนเชิญนะคะ2 มื้อ 2 คืนนะคะโอ้ยยำคืนมามีไข่คืนปิด <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ไปสู่บุญต่อ
ไปเลยค่ะไป
บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวสิมาอุดหนุนนะคะเด้อ อุ้ยน่าฮักคักไปค่ะกระได เว้ากับมวนจ้ะ เว้ากับมวนมวนพูดน่ะคนล้ำมาละจ้ะคนล้ำมาละจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสันนะ ไปค่ะคนฝรั่งนางรอจ้ะ ดนตรีก็เริ่มมาแล้วจ้ะ โอ้เสียงเพลงนะคะ ฝรั่งนั่งรอว่าไงคะ
นั่งรอนั่งรอ
นั่งรอรอใครคะ
รอเมีย
อารอเมีย เมียไปไหนคะ
ไปทั่วทั่ว
ไปเมียไปทั่วๆอ๋อเมียไปแรดอยู่ <laughs> มันจากก็เจ้าเปิดเพลงต้องหันมันจิดังนะจ๊ะเสียงดัง หอมหอมฝรั่งหอมได้เป็นกินข้าวจ้ะโอเค เดี๋ยวจะเดินไปนู่นกันจ้ะ
ขอให้ทุกท่าน
ฝรั่งหิวข้าว
ที่ต้องการบิณฑบาตหรือว่าต้องการ
กินอะไร
นะครับ มาด้านหน้าเวทีในช่วง4 โมงได้นะครับผม
หมูย่าง
ใส่กรอก
ใส่กรอกอีสาน
ใส่วัว
ใส่อั่ว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วยเดี๋ยว
เฮ้ย ฝรั่งหิวข้าวอะ ย่างเมื่อยล่ะ ฝรั่งกินข้าวจ้ะ
แซ่บ
<laughs> แซ่บเบิดละเจ้าอยู่ไสก็ได้ ซื้อของจ้ะซื้อของต่างหลายอย่าง ซื้อเต็มไปหมดเลย จักซื้อหยังต้องซื้อหยังแน่ ฝรั่งหิวข้าวจ้ะ เราหอมใส่กรอกอีสานอย่างก็เลยพาเรามากินข้าวจ้ะ แซ่บวะ
แต่แดด
แซ่บแต่แดดนะ แดดฮ้อนนะ ไม่นั่งฝั่งนี้อ่ะ
พูดคุณนัง
นั่งฝั่งโน้นมันก็แดดไง งานไทยด้วยจ้ะม่วนๆคนได้หลายจ้ะ คนมาซื้อของกันมานั่งกินข้าวกันนะจ้ะ น้ำมีนะน้ำเปล่าที่รถอ่ะ
กินก่อนกินก่อน
กินก่อนกินก่อนบนเสียงเครื่องบินจ้ะ เครื่องบิน แม่ไก่นึง นั่งกินข้าวตากแดด